ดูข่าวดีต่อก็แล้วกันเรื่องของเกษตรนะครับ ชาวนาที่จังหวัดพิษณุโลกเบื่อและอาชีพการทำนาไปทำอย่างอื่นดีกว่าว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะทำอะไรคะ
ไปเลี้ยงแพะคุณนี่นะ
อืม
รายได้ดีกว่าทำนาเยอะมากเลยนะครับ ลองดูตัวอย่างนี้จากคุณลือชัยมีเมืองนะครับนี่อายุตั้ง57 ปีแล้วนะ เป็นชาวนามานานแล้วนะครับ คุณนี่นะถือว่าเป็นหนึ่งใน 300 รายของพิษณุโลกที่คณะหันมาเลี้ยงแพะทานการทำนานะครับ โดยปรับพื้นที่ของตนเองมีที่นาประมาณสัก15 ไร่ไว้อย่างนั้นนะมาสร้างโรงเรือนนะครับ แล้วก็ขุดสระน้ำ2สระเอาไว้ด้วย แต่ท่านบอกว่าต้องปลูกหญ้าให้แพะกินนะครับ คือปลูกหญ้าแพงโกล่าแล้วก็เนเปียปากช่องหนึ่งเลี้ยงแพะลูกผสมนะครับ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด150 ตัวสวยด้วยนะครับ พร้อมกับปลูกไผ่เอาไว้ตั้ง200 กอนะครับ ปลูกทำไม ปลูกเอาไว้เพื่อป้องกันนะครับลมที่จะเข้าไปสู่ตรงนี้ แต่ก็ได้ด้วยกันนะครับ หน่อไม้ที่ว่านี้นะ200 กอพอมันโผล่มาปั๊บตัดเราไปขายได้เลย ไม่ทำกินก็ได้นะครับ แกงหน่อไม้อร่อย เพราะฉะนั้นนะครับทำนานี่มันต้นทุนสูงมากเลยนี่นะ เวลาเก็บเกี่ยวไปเอาขายข้าวก็ตกต่ำอีกจึงเลี้ยงแพะดีกว่า เลี้ยงมาแล้ว 4 เดือนตอนนั้นเองนะครับ น้ำหนักนี่25 กิโล ส่งขายกิโลละ 80-90 บาทเฉลี่ยแล้วนะครับ ตัวละ 2,000 ถึง 2,200 บาทนะครับ รายได้เนาะไม่ต่ำกว่าเดือนละ 10,000 บาทนะครับ นี่พ่อค้าแม่ค้าจากจังหวัดอื่นต้องการเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นนี่นะ
อืม
แพะทั้งหมด 158 ตัวปล่อยเลี้ยงนี่สวยงามมากเลยคุณปอนปันเนี่ยแต่ท่านั้นนี้ปศุสัตว์จังหวัดพิษณุโลกไปดูแลเรื่องใกล้ชิดเรื่องของสุขภาพแพะด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวอย่างดีๆอย่างนี้เชิญทำตามเลย
อืม อืมโอ้โหต้องมีพื้นที่พอสมควรเลยทีเดียว
ครับ แต่ต้องมีที่ดินอย่างว่านะ
อ่าใช่ค่ะตอนแรกนี่ก็คิดว่าเขาเลี้ยงแพะกันอยู่ที่ภาคใต้เยอะนะคะที่บ้านตัวเองก็มีด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้วันที่
ครับ